ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยอะไร
กูจะแจ้งตำรวจกูแจ้งตำรวจพวกมึงทะเบียนไม่ติดใช่ไหม เออ ไอ้เหี้ยแม่งมึงพวกมึงมาอยู่ประเทศกูมาทำอย่างนี้เหรอกูจะแจ้งตำรวจจับพวกมึง ตลอดไม่ต้องมา
อย่าถ่ายรูป
เฮ้ย
อย่าถ่ายรูป
อย่ามายุ่งนะเว้ยกูแจ้งตำรวจนะ
กูไม่ได้ให้มึงเงินนะ
มึงอย่ามายุ่งกับกู
ถ่ายรูปทำไม
มึงเป็นใคร
ฮะ
แล้วมึงมาทำไมมึงมาวุ่นวายอะไร
ใครอะ
มึงวุ่นวายอะไรกู
น้องน้องมาขึ้น
มึงมาวุ่นวายอะไร
ขึ้นตามอย่ามาด่า
ไม่ต้องไม่ต้องมากู้มาปล่อยเงินกู้ตลอด
ด่า ให้มาต่อยกัน
ไม่ต้องมาพูดเอาโทรศัพท์กูมา
ถ่ายทำไม ถ่ายรูปทำไม
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยอะไร
กูจะแจ้งตำรวจกูแจ้งตำรวจพวกมึงทะเบียนไม่ติดใช่ไหม เออ ไอ้เหี้ยแม่งมึงพวกมึงมาอยู่ประเทศกูมาทำอย่างนี้เหรอกูจะแจ้งตำรวจจับพวกมึงมาข่มขู่กูเฮ้ยไอ้หน้าเหี้ย เดี๋ยวแจ้งตำรวจแน่ไอ้สัส